สถานที่ท่องเที่ยวใน ประเทศอียิปต์นี่นะครับมีมากมายหลายแห่งนะครับ ถ้าคนที่ชอบ เรื่องเกี่ยวกับทั่วไปนะครับเกี่ยวกับวิถีชีวิตของผู้คนนั้นผมแนะนำให้ไปเที่ยวตามแบบตลาดสดนะฮะ แนะนำให้ไปเที่ยวตามตลาดกลางคืนนะครับ แนะนำให้ไปนั่งร้าน ดื่มชาสู่บาลากูนะครับ ซึ่งจะมีร้านเก่าๆเนี่ยมากมายนะฮะ โดยปกติแล้วในตลาดอย่างนี้เนี่ยในประเทศอิสลามอื่นๆนี่นะครับมักจะไม่มี แล้วก็ พูดถึงทรัพยากรการท่องเที่ยวทางทะเลนี้ก็มากนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยทาง แถบเมืองแบบอเล็กซานเดรียนี่นะครับมีพวกหาดทรายสวยๆเนี่ยมากมายหลายแห่ง แล้วที่น่าสนใจที่สุดในบ้านเราไม่มีเลยนี่นะครับก็คือเป็นพวกแบบพีระมิดโบราณนะครับแล้วก็เกี่ยวกับทะเลทราย
ทรัพยากรอันอุดมของผืนทรายแห่งนี้นะครับ นอกจากจะสะท้อนการเติบโตทางด้านการท่องเที่ยวของอียิปต์ให้ได้เห็นอย่างงดงาม จากการต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง ที่หลั่งไหลเข้ามาเยี่ยมเยือนไม่ขาดสายแล้วนะครับ แต่ละเกล็ดทรายที่ปกคลุมทั่วอียิปต์นี้ ต่างยังซ่อนแร่ธาตุอันเป็นผลงานชิ้นพิเศษที่เป็นขุมทองของประเทศไว้ไม่น้อยครับ
พูดถึงแบบทะเลทรายนี่นะครับในประเทศอียิปต์นี่นะฮะมีทั้งทะเลทรายขาวแล้วก็มีทั้งทะเลทรายดำ แล้วก็ที่น่าสนใจจริงๆเนี่ยนะครับเป็น Crystal Mountain นั่นหมายความว่าภูเขาทั้งเขาเนี่ยนะฮะเป็นคริสตัลซึ่งน่าสนใจ แล้วก็หายากมากจริงๆครับ
คริสตัลเมลเทนเป็นภูเขาทรายที่เกลื่อนไปด้วยเม็ดคริสตัลที่โปรยตัว ล้อแสงแวววับกับแดดอันร้อนระอุ ซึ่งเกิดขึ้นมาจากการรวมตัวของแร่ไพไรต์หินผลึก และฟอสซิลนะครับ จึงไม่น่าแปลกใจที่จะพบเห็นเปลือกหอยเล็กๆ แทรกตัวอยู่ตามกองหินแห่งนี้ครับ นอกจากนี้ยังมีทะเลทรายสองสี คือทะเลทรายขาวและทะเลทรายดำนะครับ ทะเลทรายขาวเกิดจากฝุ่นละอองชอล์กที่ถูกลมพัดพาให้กระจัดกระจายไปทั่วผืนทราย และการกัดกร่อนเม็ดทรายที่ทำให้เกิดหินขนาดใหญ่ตั้งตระหง่านเป็นสีขาว ส่วนจำนวนแมกมาอันมหาศาลที่ไหลรวมตัวกับเปลือกผิวทรายจนกลายเป็นหินบะซอลนั้น ก็ทำให้ลานกว้างใหญ่ของแผ่นทรายกลายเป็นทะเลทรายดำครับ ซึ่งแร่ธาตุนี้สามารถนำมาแปรรูปให้เป็นไฟเบอร์หินบะซอลใช้เป็นทรัพยากรที่สำคัญของประเทศได้ครับ นอกจากการท่องเที่ยวชมทะเลทรายสองสีแล้วนะครับ ยังมีการเดินทางสำรวจแบบซาฟารีให้เลือกสรร ไม่ว่าจะเป็นการชื่นชมทัศนียภาพบนรถ หรือว่าสัมผัสกับไอแดดอันแท้จริงบนหลังอูฐ ก่อนที่จะเข้าพักแรมกลางทะเลทราย ซึ่งนับเป็นอีกหนึ่งเมืองสวรรค์ของนักเดินทางครับ
อียิปต์เนี่ยนะครับมีรายได้มโหฬารจากการท่องเที่ยวถึงปีละ 4,000 ล้านเหรียญสหรัฐแล้วนี่นะครับ รายได้อย่างก็มาจากอุตสาหกรรมสิ่งทอฮะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังเป็นอุตสาหกรรมการทอพรมฮะ ที่นี่จะแบ่งเป็น2อย่างครับเป็นแบบขนาดใหญ่ไปเลยใช้เครื่องจักรใช้คนงานน้อยนี่นะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งเป็นโรงงานทอพรมขนาดเล็ก เมื่อไปดูนี่นะครับโอ้โหจะเห็นมีแต่แรงงานเด็กฮะ เมื่อเข้าไปดูนี่นะครับจะเห็นว่ามีแต่เด็กๆทำงานครับ เด็กๆที่วัยยังไม่ถึงเกณฑ์ที่จะต้องทำงานอย่างนี้นะครับ ใช้แรงงานเด็กถามว่าผิดกฎหมายไหมครับผิดกฎหมาย แต่ปรากฏว่าเจ้าของเนี่ยแทนที่จะใช้คำว่า factory ที่แปลว่าโรงงานเลยนะฮะ กลับใช้ว่าเป็น school school นี่หมายความว่าเป็นโรงเรียน แล้วก็กลับเอาความดีซะเนี่ยนะครับว่าสอนเด็กเหล่านี้เนี่ยทอพรมด้วยมือครับ แต่โดยแท้ที่จริงเนี่ยนะครับไม่ได้สอนทอพรมแล้วฮะหมายความว่า ผลิตจริงๆเลยนะครับแล้วก็ส่งไปขายอย่างต่างประเทศ
แม้อียิปต์จะเป็นประเทศหนึ่งที่ตั้งอยู่ห่างไกลจากไทยไม่น้อยนะครับ หากแต่การได้ศึกษาและเรียนรู้เข้าใจความเป็นไปของผู้คนเหล่านี้ คงเป็นดั่งทรัพย์อันสร้างปัญญาให้เราชาวไทยได้เช่นกันครับ ด้วยสำนึกดีสังคมดีของคนไทยนะครับ จากองค์ความรู้เพียงเล็กน้อย คงสามารถต่อยอดให้กลายเป็นประโยชน์อันมหาศาลได้ไม่ยากครับ
วันนี้ครับ องค์ความรู้เกี่ยวข้องกับประเทศอียิปต์เป็นเรื่องจำเป็นเพราะเราต้องนำองค์ความรู้เหล่านี้นั้นเป็นสะพานเชื่อมระหว่างไทย กับแอฟริกาเชื่อมระหว่างไทยกับตะวันออกกลางโดยผ่านอียิปต์ให้ได้ครับ สำหรับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน ขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีลาไปก่อนครับลาไปแล้วนะครับนิทาราตรีสวัสดิ์ลาไปก่อนครับ